มาฮอดแล้วครับพี่น้องบ้านบัวงามตำบลบัวงามอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่เลยพี่น้องแต่ว่ามีมีหลายหมู่อยู่ แต่ว่าบ้านติดกันเบิดครับซอยเป็นตารางตารางสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยครับพี่น้อง มีประมาณพันกว่าหลังคาแหละ แต่พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ก็บ่ได้รู้จักกันเบิดเพราะบ้านใหญ่แฮง บ้านบัวงามกับ เป็นชื่อบ้านเดียวกับตำบลครับตำบลบัวงาม อำเภอเดชอุดมครับ โอ้บ้านใหม่เก่าๆเขาเจ้าก็ยัง รักษาไว้อยู่หลายหลังอยู่เลยครับ บ้านอยู่เก่าๆทรงเก่าๆบ้านใหม่เล้าข้าวแบบเก่า ถนนหนทางดีแล้วครับพัฒนาแล้วเจริญแล้ว โอ้บ้านใหม่ หลายๆหลัง บ้านใหม่ทั้งนั้นเลยพี่น้องป๊าดโธ่ งามขนาดเลย เล้าข้าวยุคโบราณเลยข้าวริมเอานะครับเล้าข้าวสมัยก่อน เข้ามาซอยนี้ครับ มันเป็นตารางสี่เหลี่ยมพี่ตารางมาฮอตอะพี่น้อง เข้าซอยหั่นซอดหั่น สถานที่น่าสนใจ สวยๆก็มีวัด วัดเซรามิกโบสถ์เซรามิกทั้งหลัง งบประมาณในการสร้างก็ยี่สิบกว่าล้านพู้นล่ะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง เพิ่นกำลังฉลองหรือว่าสมโภชไปประมาณต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่ แต่ว่าผมบ่ได้มาร่วมงานนำครับเห็นประกาศในเพจ มื้อนี้สิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นจั่งใด ผมกำลังสิหาร้านค้ากินข้าวกินปลาอยู่ บ่ทันพ้อร้านค้าครับ โอ้ไก่หยังไก่พันธุ์ ไก่เตี้ย สวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่น้องทางอำเภอเดชอุดม พี่น้องบ้านบัวงามครับ ไผรู้จักบ่าวโจ ทักทายคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อผู้ใดพ้อผมขับรถอยู่ ก็ทักทายได้ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งวัดในจักหน่อย สลับกับบรรยากาศ เบิ่งบ้านครับ ไปเบิ่งวัดวัดที่วัดหลังนี้เป็นวัดที่ สวยงามพอสมควร โอ้ท่อขึ้นมาดังแท้ เด็กแว่นพี่น้องเด็กแว่น <laughs> เพราะว่าบ้านไหนมีเบิดครับ ไอ้หน่อยพากันแต่งรถท่อดัง นี่ครับวัดจันทุมมาวาสครับพี่น้อง เป็นวัดที่เป็นโบสถ์เซรามิกทั้งหลัง โบสถ์เซรามิกทั้งหลังเลยครับ ก่อนที่จะไปเบิงโบสถ์ มาเบิงนี่ก่อนพี่น้อง พ่อใหญ่ลีจันทุมมาวาสผู้ก่อตั้งวัดบัวงามครับพี่น้อง ท่านเป็นผู้ก่อตั้ง วัดบัวงาม สาธุนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องโบสถ์เซรามิกทั้งหลัง โรงอุโบสถสร้างเมื่อ วันที่สิบเก้ามีนาคมพศสองพันห้าร้อย อย่างเนาะเข้าไปเบิ่งไกลๆก่อนพี่น้อง สองพันห้าร้อยสิบแปด บูรณะใหม่เมื่อวันที่สาม ยี่สิบสามเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อู้นี่แหละครับโบสถ์เซรามิกทั้งหลังพี่น้อง งามขนาดเลย ข้างพุ่นกับเป็นเจดีย์ เจดีย์อย่างนอกไปอ่านเบิ่งก่อนนะ เจดีย์อนุสรณ์สถาน พระครูถาวรกิตติคุณ หลวงปู่ มึมบ่ถาวโรครับมออึมอ มึมไม่เอมึมมึม <laughs> ไม่โทมึม โอ้พี่น้องสาธุครับ พี่น้องสาธุเด้อครับพี่น้องจะได้นะอันใดก็ขอให้ได้ อยากได้หยังก็ขอให้ได้ สาสาธุเอาเด้อพี่น้องสาธุ สาธุสาธุ ภาษาเหนือเนาะ โอ้โบสถ์เซรามิกงามขนาดพี่น้อง ถ้าไปต่างภาคเหนือเขาก็ปุ้นวัดลงคุณเนาะจังหวัดเชียงราย อันนั้นเป็นโบสถ์สีขาวทั้งหลังเลย ของอาจารย์อาจารย์เฉลิมชัย โคสิทธิพิพัฒน์ แต่จะเข้าไปเบิงตั้งในเพราะก่อนน่าจะเข้าไปได้อยู่ นี่งามขนาด ลวดลายเป็นเซรามิกทั้งหลังเลย อันนี้ก็จ้าง จ้างหิน เปิดได้ไหมเนี่ยเปิดได้อยู่ พญานาคสามเสียน อยู่สองฝั่งเลย โอ้ลวดลายพญานาคงามขนาดพี่น้อง ขอแอดอู้เมืองเด้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้องตั้งเหนือเฮา เอฟ ซี ตั้งเหนือ ประตูบ้านไม้ก็เป็นไม้ทั้งแท่งเลย ไม้เป็นแผ่น แกะสลักลวดลาย มีสื่อผู้อุปถัมภ์พร้อมครับ อันนี้เป็นไม้อย่างนี้ ป่อบุญหลายพระ สูมาศพร้อมครอบครัวห้าหมื่นบาท การถวายพี่น้อง โอ้งามขนาดเลย เข้ามาตั้งไหนครับพี่น้อง ตั้งไหนนี่แหละพระพุทธรูปตั้งอยู่องค์หนึ่ง โอ้งามขนาด ชุดยอดเลย โบสถ์เซรามิกทั้งหลัง อันนี้หลวงพ่ออะไรเนี่ย สมเด็จพระพุทธ ชีพุทธไสยมงคลครับพี่น้อง ไม้ที่ข้างพระอุโบสถด้านในเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไรไม้แดงไม้ประดู่หรือเปล่า พี่น้องพอออกก็ครับ ปื้นไม้กับปื้นไม้ ไม่จริงทั้งหมดเลยครับ สุดยอดเลย งามขนาด อันนี้ออกไปตั้งนอกครับ อันนี้เป็นอย่างขี้นกพิราบกันนี่ แต่ใดมีวัดมีวาเนี่ยก็มีแต่นกพิราบนะพี่น้องเนาะ ถ้านกพิราบมาอยู่เนี่ย มันมาขี้มาหยังใส่เนี่ยมันน่าจะ โอ้ เฮ็ดถึงสีสันเนี่ยบอกงามไปเลยนะนกมาขี้ใส่เนี่ย คือว่ามันก็เป็นธรรมชาติพี่น้องเนาะก็คุ้มมาได้ แต่เบิ่งว่ามันก็งามทั้งหมดเลยเซรามิกเลยนี่ โบสถ์เซรามิก นี่ก็เซรามิก สวยงามขนาด ท่านด้านนี้ครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกำลังสานกระตา น่าสิเตรียมงานบุญครับ โอ้ แม่นทั้งนั้นเลย สวัสดีครับ พากันเฮ็ดหยังเนาะครับพ่อ
ก็กันเล้าตอกแนวนี้
แล้วต่อ สานกระตาไป
ตอกสานกระตา
งานบุญบ้านบ่ครับ
เฮ็ดบุญบ้านละ
อ๋อ
สานกระตาใส่เต็มที่
อ๋อ เซียมซี่มื้อใดเนาะพ่อ ยี่สิบมีนาคมครับ วัดบ้านบัวงาม นี่ใส่ฝีมือ พ่อใหญ่
อืม
พ่อใหญ่ฝีมือดีขนาดพ่อใหญ่สานเองเบิดเลยบ่นี่
เออ
โอ้
สานเองหมู่เหลาตอกเราก็เป็นผู้สาน
เปิดโตพี่น้อง
เหลาตอก
งามขนาดเลย บ่ธรรมดาเด้ฝีมือ <laughs> พ่อใหญ่กำลัง สาน สานแบบชำนาญเลยครับ ปกติพ่อใหญ่สานอยู่บ้านประจำบ่ครับนี่ อ๋อบ่ได้ยิน อ๋อ <laughs> ครับผม
เอาหูพวกเขาหูครับ สารอันบุญประจำปีของทุกปีมันก็สารจังซี่ล่ะ
ครับ บ้านบัวงามมีประมาณจักหลังคาครับพ่อ พันกว่า
พัน พันห้าร้อยประมาณพัน
โอ้พันห้าร้อยแต่ก็มีหลายหมู่แม่นบ่ครับ
ห้าหมู่ครับ
ห้าหมู่ รู้จักกันเบิดอยู่บ่พ่อ
บ่บ่
บ่รู้จักเบิด
กะจักเป็นบางคุ้มตามไอ้วิถีไอ้พี่น้องเจ้าของไปอยู่จุดนั่น
อ๋อ อ๋อเป็นบางคุ้มเนาะ
จักแม่นเป็นบางคุ้ม
บ้านมันใหญ่แรง
ถ้าพี่น้องไปเพิ่นนี่รู้จักเบิดอยู่นี่เบิดบ้านนี่เพิ่นนี่
โอ้ <laughs> แต่วัดก็มีหม้องเดียวแม่นบ่ครับ
มีหม่องเดียวครับ
อ๋อวัดหม้องเดียว
มีหลายหม่องมันแย่งกัน
อ๋อ
ต้องเอาหม่องเดียว
โอ้ พี่น้อง สุดยอดเลยเขาเจ้าพากันสาน
อูผลิตอู
ผลิตอู
เปนอนเปนอนครับ
อ๋อนี่คือแม่พิมพ์มันบ่ครับเนี่ย แบบมันเนาะ
แบบใส่เฮ็ดเป็นโค้งมันมีสื่อเดียวก็
อ๋อ
เอาออกคือเก่า
เฮ็ดยากอยู่เด้อนี่
เป็นออกเป็นโค้งแล้วก็เอาออก
นี่แผนกผ่าไม้ครับ อันนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ถ้าขายนี่จักบาทครับพ่อนี่ถ้าเขาเฮ็ดขายนี่ ห้าร้อย ห้าร้อยก็พอซื้อดอกนี่ ส่ำนี้ นี่ที่ปรมาจารย์ สวัสดีครับพ่อ อันนี้พ่อนี่ต้นฉบับเลยบ่ครับนี่
แม่น
<laughs>
ของยากยากเลย
โอ้ ได้ครับเดี๋ยวมื้อนั้นต่างบ้านมาได้อยู่นะพ่อเนาะ ต่างบ้านมาได้อยู่
ไปกับมาได้มา
ครับผม
ไปเดี๋ยวบุญพร้อม อันโชคดีก็ได้ไปสักห้าบาท
ครับ เศร้าห้าบาทดวงไผดวงมันเนาะ
ห้าบาทเบิด
นี่ก็เศร้าห้าบาทเบิด กระตาพอนี้เศร้าห้าบาท
ปัญหาโมงไปหาเสียงจังมาก
<laughs> กระติบข้าว
จักพัดลมมีบ่ซุแนวล่ะ
กระติบข้าวอันใหญ่ก็มีอู้ สุดยอดเลย บ้านบัวงามครับเป็นบ้านที่เจริญ สำหรับผมว่าเจริญแล้วครับเจริญแห้ง บ้านก็ใหญ่พันห้าร้อยกว่าหลังคา ตามที่พ่อใหญ่บ้านเพิ่นบอกมาครับ บ้านใหญ่ขนาดเลย เหมือนเป็นในเขตตัวอำเภอครับ อำเภอบุณฑริกกับประมาณนี้แหละครับ สิหาร้านอาหารตามสั่งมีบ่น้อแถวนี้หิวข้าวครับพี่น้องตอนนี้เที่ยงกว่าๆล่ะ ก่อนที่จะไปร้านข้าวกับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศสองข้างๆแบบนี้ก่อนครับ โอ้บ้านหลังนี้ เล่าเข้าหลังนี้ไปเบิ่งเข้าเล่าเข้าหลังนี้นะโอ้งามขนาดพี่น้อง เล่าเข้าแบบโบราณโบราณนะครับเห็นบอกเขาเจ้า สั่งสมัยก่อนเจาะริมใส่เอา ไม่ก็ไม่ไม่จริงแผ่นใหญ่ๆเลยหน้าสิบสองคนละนี่ บ้านพ่อใหญ่ครับงามงาม สังเกตบ้านบัวงามครับพี่น้องจะมีบ้านใหม่หลาย ลาบต้มก้อยซอยจุ โอ้คนหลายในร้านนี้เป็นตาแซ่บ เขียงหมูกามี่ครับพี่น้องเขียงหมู กินลาบดีกว่าพี่น้อง เออกินลาบก็กินเนื้องัวบ่ได้อีก พี่น้องกินเนื้อวัวบ่ครับผมกินบ่ได้ครับเนื้อวัว เข้ามาซอยนี่กันต่อครับ เดี๋ยวต้องพ้อร้านอาหารตามสั่งจักร้านล่ะครับ โอ้บ้านบัวงามบ้านใหม่หลายเนาะพี่น้อง บ้านใหม่งามๆทั้งนั้นเลย สมัยแต่ก่อน ช่างสมัยแต่ก่อนเนี่ยโอ้ฝีมือสุดยอดเลยครับ ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของบ้านบัวงาม บ้านใหม่เรียงรายเรียงเรียงกันหลายๆหลังแบบนี้ครับพี่น้อง โอ้แม่ใหญ่กำลังอัน ย่างข้ามมัน ทาง ไปสิเว้าเข้าไปเว้านำพ่อ เพิ่นสานหยังน้อครับนั่น สานซุ่มบ่ครับ
สารซุ่มไปใส่วัดธรรมดานี่ละเซมซี่นี่ละ
อ๋อไปวัด ผมไปวัดมาแล้วเขาเจ้าก็พากันสานกันอยู่ อ๋อนี่มาแย่มาเฮ็ดนำบ้านบ่ครับ
อันอยู่นี่ผู้เฒ่าม่วนนี่ไปบ่ฮอดวัด
อ๋อไปบ่ฮอดก็เลยมาเฮ็ดพี่
แม่นเพิ่นก็เลยเฮ็ดอยู่นี่
อ๋อ ผมไปเบิ่งวัดมาว่าหันงามนะก็เลยมารอเบิ่งบรรยากาศในหมู่บ้าน จักหน่อย บ้านใหม่งามเนาะพ่อเนาะ โอ้
เพิ่นยากนั่นยากนี่เพิ่นก็เลยบ่เข้าไป ก็เลยเฮ็ดแต่ในบ้าน
บ้านบ้านยายใช่ไหมเนี่ยบ้านตา บ้านตางาม เบิ่งพ่อใหญ่ <laughs> นั่งอยู่ในซุ้ม ขออนุญาตด้วยครับตาสวัสดีครับ โอ้นั่งสานข้างในเลยบ่ครับ
คันสารทางนอกมันบ่ขืน
<laughs>
มันบ่เข้ามาหากัน เข้ามาทางในพอได้ดึงเข้ามาแน่
โอ้พากันเอามาสานนำบ้านนำ
ไปสันนะ
บ้านตานี่จักปีครับเนี่ยบ้านหลังนี้
หลายปีเลยครับ ไม่ถึง
ห้าสิบถึงบ่ครับ
พูดแล้ว
พูดแล้วเนาะ
ว่าถึงกับสูสีนั่นล่ะ
สูสีบ่ แถวบ้านบัวงามนี่ก็บ้านใหม่ส่งมันนี่หลายเนาะหลายหลังเนาะครับเนาะ
ครับ
อัน
อืม
หลานจนว่าลูกอาเมียเบิด
โอ้
ลูกกับหลานกับเป็นสาวเบิด
ครับผม
แต่กี้มันบ่อึดใหม่
โอตะกี้บืดไม้ ไม้น้ำหน้านะบ่ครับที่ว่า
ใหม่น้ำหน้า
ต้นไม้น้ำหน้าหลายๆเด้อเนาะ
นี่
โอ้
ก็เลยมาเฮ็ดผัดนี้
โอ้ สุดยอดเลยผมเนี่ยขับรถมานี่ก็หลายหลังขนาดเลยบ้านใหม่ เบิ่งอันเสาดิ เสาเป็นไม้กลมเนาะก็เลยเฮ็ดเป็นเหลี่ยมๆนะครับ
ครับ
เพิ่นก็มา
สมัยก่อนนี่เขาเจ้าเฮ็ดเลื่อยไม้นี่
ครับ
แบบนี้เนี่ยบ่ โอ
เลยมือ้
เลยเมื่อสมัยก่อนพี่น้อง
เลยญาติกันนี่ล่ะรุ่นนี้
เห็นบ่นี่
ครับ
อันนี้คือใส่เลื่อยไม้บ้านพ่อเลยบ่ครับ
ครับ
โอ้ ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่พี่น้อง
ได้รับจ้าง
หายากนี่
นี่
แกนกลางก็ใส่ไม้ไผ่ สุดยอดสุดยอด
ก็เฮ็ดแต่ก็นั่นหลานผู้นางเหลาตอกจนจนใหญ่
อ๋อนั่นบ่ครับ โอ้
อันลูกแม่เงี้ยใจ หลังนั่นหลังเดิม
หลังเดิมต่อเติมเป็นหลังปูนเนาะ
หลังหลังจะพอจะแม่
ครับผม ยายเว้าสู่ฟังแหน่บุญทลียายเคยไปบ่แต่กี้สมัยก่อน
ยายก็กลายไปกลายมานั่นล่ะยายกลายไปให้พุ่น
อ๋อ
น้องชายไปตื้อให้พุ่นก็กลายไปกลายมามันก็ มันก็มันก็เป็นบ้านจังซี่ธรรมดามันบ่ทันเฮ็ด
อืม
เป็นอำเภอกับอำเภอน้อยๆ
พูดถึงอำเภอบุณฑริกบ่ใหญ่เนาะตัวอำเภอบ่ใหญ่ บ่ค่อยมีหยังนะครับ
ยังเป็นเก่งอยู่
สู้เดชบ่ได้เหมือนจังหวัดเลยแม่นบ่เดชอุดม เดชนี่ใหญ่แฮงเนาะ อำเภอเดชอุดม
อำเภอเดชตะกี้หุงกัวมาก็มีนกยูงสองตัวอยู่ที่ประการเพิ่นพอได้พื้นหางให้เพิ่งมานอนอยู่หั่น
อ๋อ
มันสิมันเป็นอีหยังหั่น ใต้กระบองอยู่สินะ
ตะกี้บ่ครับ
โอ้ยตั้งแต่ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
ว่ามันจะว่ามันจะเป็นอำเภอใหญ่กันน่ะหากว่าอำเภอเดชอยู่มันน่ะคือบ่คืออำเภอ ก็เป็นบ้านจังซี่
อ๋อ
มันก็บ่คืออำเภอจังซี่ล่ะ
ครับ
ใต้กระบองสิย่างอยู่ติ
โอ้ยครับแต่กี้มันเจริญซ้ำนี่บ่มันบ่ว่ามันสิได้เป็นจังหวัดแต่
เนาะ
เฮิงเหิงคนบ่
เดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่าจะพากันขึ้นไปจังหวัดบ่ฮู้ สิเป็นได้บ่นะ
อยาก ทั้งอยากมันอยาก แต่ว่ามันสิได้บ่เท่านั้น
เนาะ
แต่ยายถ้าอายุสิบห้าสิบหกปีมาเดี๋ยวนี้ได้แปดสิบแล้ว
ที่เขาว่าอันที่แยกมาเป็นจังหวัดนะครับ สมัยก่อนแล้ว
แยกออกแล้วบ่
ยังยังครับ
นั่ง
เนอะ
บักนั้นมาเผาโรงพยาบาลไว้แล้วมันสิได้
บ่บ่บ่จักแล้วว่านั่น
เผาโรงพยาบาลบ่
เห็นไหม เขาเราก็เห็นไหม
<laughs> ไปเลาะต่อครับพี่น้องเข้าซอยนี่ดีกว่าครับ มีหลายซอกหลายซอย หลังจากคุยกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลูกหลานพ่อใหญ่ เบิ่งกะคอมเมนต์กันได้เด้อบอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้ว่าอ๋อ YouTube นำบ่าวโจ ตอนนี้กำลังวนหาร้านอาหารนำสั่งอยู่หิวข้าว ปลากระแห้งหมดละ หิวข้าวแห้งตอนนี้ หาร้านก็บ่มี ถ้าบ่มีอีหลีก็น่าสิออกไปทางบ้านหนองสนมแหละครับพี่น้อง บ้านหนองสนม นี่บ้านบัวงามยังคงความเป็นเอกลักษณ์ที่ว่ายังมีบ้านใหม่หลายๆหลายๆเพราะสมัยตะกี้บ่อึดแม่ใหญ่ว่านะ บ้านใหม่บ่อึดอีหลี สองข้างทางครับพี่น้องบ้านใหม่ทั้งนั้นเลย ผมยังวนเวียนอยู่แถวนี้ยังหลงไหลในบ้านใหม่ ของพี่น้องเพิ่นครับ มีแต่บ้านงามๆสมัยแต่ก่อนมันบ่อึดเด้ใหม่ใหม่หลาย แต่ก็ยังแบบว่าโอ้บ้านหลังนี้ก็งาม บ้านบ่าวโจพะเยาก็เป็นบ้านใหม่แล้วครับพี่น้อง บ้านใหม่ทรงแบบนี้ล่ะ เบิ่งบ้านหลังนี้ก็งามสุดยอดเลย มันยังคงความเป็นวิถีแบบ อดีตอดีตโบราณโบราณที่เราได้ได้สัมผัสอยู่พี่น้องคนรุ่นใหม่ได้สัมผัส ผมคิดแต่ว่ารุ่นผมไปนี่คือ อาจสิ บ่มีให้เห็นแล้วก็ได้ครับอาจจะเปลี่ยนแปลงรุ่นลูกรุ่นหลาน ผมนี่ก็คืออาจสิ รื้อแล้วก็เฮ็ดบ้านโมเดิร์นก็ได้ ก็แม่นความ เอฟ ซี ว่าสิให้เพิ่นมาอยู่บ้านใหม่ตลอดมันก็เป็นไปบ่ได้ เขาก็ต้องการ ความสะดวกสบาย ตาม ยุคตามสมัยนะครับ แต่ปัจจุบันที่บ่าวโจถ่ายคลิปไปก็ยังโชคดีครับ ยังว่าได้เก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมอยู่ ให้เห็นวิถีแบบนี้อยู่ครับ บ้านบัวงาม ตำบลบัวงาม อำเภอบุณฑริกจังหวัดอำเภอเดชอุดมครับพี่น้อง อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี นี่ในซอยนี่แม่นทั้งนั้นเลย เท่าที่เลาะมามีบ้านบัวงามแล้วครับบ้านใหม่หลายที่สุด แล้วก็บ้านสองค่อน บ้านสองค่อนจะเป็นบ้านใหม่คือกันแต่ว่าเป็นบ้านสองชั้นครับพี่น้อง ผมได้ถ่ายรีวิวลงไปแล้วพี่น้องไปเบิ่งย้อนหลังก็ได้ เข้าไปซอยนี้ครับ ทางนี้ เป็นซอยตรงไปบ่ฮู้ไปไสแต่ว่าไปโรงเรียนพี่ป่ายบอกอยู่โรงเรียนบัวงาม เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งบรรยากาศโรงโรงเรียนจักหน่อยครับ ผ่านแค่หน้าโรงเรียนเด้อพี่น้อง ครับบ้านใหม่ก็ยังหลายหลัง มื้อนี้บ่าวโจเลาะมาบ้านบัวงามบ้านที่สี่ออกบ้านมาตั้งแต่แปดโมงเก้าโมงละเก้าโมงพอดี ไปบ้านหนองม่วงโพเงินบ้านสมพรรัตน์ บ้านโนนสว่างอำเภอนาจรวยแล้วก็ แวะมาทางบ้านบัวงาม แล้วก็ สิออกเมื่อครับพี่น้อง เมื่อยแล้วรอหลายกว่านี้บ่ได้ ซื้อกล้องมาใหม่คิดว่าสิรอเบิดมื้อรอบ่ได้พี่น้อง แฮงบ่สู้ สวัสดีครับแม่ แฮงบ่สู้ที่เราจะไปถ่ายรีวิวนะพี่น้อง แบตบ่ทันเบิดเด้เมมก็ยังเหลือหลายอยู่แต่คนถ่ายบ่ไหว <laughs> นี่ครับตอนนี้ผมเข้ามาซอยหลังวัดครับ มาซอยหลังวัด ไปดูโซนนี้ก่อน บรรยากาศมันก็เป็นเงียบสงบแหละครับวัยรุ่นหนุ่มสาว พากันไปเฮ็ดงานอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศ เหลือแต่ผู้เฒ่า อยู่บ้าน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เฝ้าบ้านอยู่พอผู้เฒ่าไปก็บ่ได้แล้วเนาะ อายุหลายแล้ว ผู้หนุ่มผู้สาวมีแฮงก็ออกไปหาเงินนอกบ้านกลับมา ออกไปหาอนาคต เพื่อที่จะเอาอนาคตกลับมาบ้าน แบบนี้ครับบางคนก็อาจจะอยู่พุ่นเลย อยู่ต่างถิ่นซื้อบ้านอยู่พุ่นยาวเลยเกษียณ บางคนก็อาจสิขายบ้าน กลับมาอยู่บ้านเกิดเจ้าของ ก็มีหลากหลายวิธีการดำเนินชีวิตของแต่ละคนครับ กำแพงวัดว่าแม่นนั้น สมัยก่อนพี่น้องสูงขนาดเลยกำแพงวัด เหมือนกำแพงเหมือนสมัยอยุธยานั่นนะ บ้านบัวงามเจริญแล้วครับพี่น้องเจริญแล้ว สะอาดหูสะอาดตาบ่มีขยะเลย แต่ก็ยังคงความมีอดีตให้เห็นอยู่เช่นบ้าน หลายหลังที่เป็นบ้านไม้ โอ้เบิ่งบ้านหลังนี้เด้อ บ้านไม้เป็นพวกเก่าๆเลยพี่น้องแม่ใหญ่อยู่ผู้เดียว ทางนี้ครับพี่น้องออกไปทางบ้านหนองสนม บ้านหนองสนมก็ตำบลบัวงามครับออกไปทาง ถนนใหญ่เลยครับ ถนนใหญ่เลี้ยวซ้ายไปทางเดชอุดมเลี้ยวขวาไปทางอำเภอบุณฑริก ไปได้เบิด บ่าวโจขับรถอ้อมบ้านแล้วมื้อนี้ เริ่ม ล้าแล้ว มื้อนี้คิดว่าขับรถไปกลับ น่าจะประมาณร้อยกิโล ร้อยซะไปประมาณร้อย ร้อยกับร้อยนิดๆแต่ก็บ่หลุดร้อยแน่นอนมื้อนี้ขับรถครับ เลาะไปทั่วเลย ฟ้าทิ้งท้ายครับบรรยากาศสองข้างทางครับพี่น้องทางไปบ้าน หนองสนม ตำบลบัวงามครับ มีหอดลานหมูกระทะพุ่นน่ะ สองข้างทางก็เป็นทุ่งนาสลับซับซ้อนกับมีบ้านคนอยู่ ตลอดสองแนว สองแนว <laughs> สองแนวข้างถนนครับพี่น้อง ลานทำเซเว่นบัวงาม เพราะอะไรผมคิดว่าเซเว่นบัวงามนี้นะน่าสิมีเซเว่นเนาะมีร้านสะดวกซื้อเพราะว่าประชากรหลาย และมีหมู่บ้านใกล้เคียงอีกหลายๆหมู่บ้านครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโจ แสดงความคิดเห็นกันมาหลายๆเด้อครับ ผู้ใดอยากสนับสนุนบ่าวโจก็ บ่าวโจทิ้งหมายเลขบัญชีไว้ให้ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ อยากเป็นสปอนเซอร์หรือว่าอยากให้ไปนำเสนอหม้องใดก็ ทักมาหาบ่าวโจโทรมาหาบ่าวโจได้เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ